สวัสดีค่ะแฟนผีปีศาจแดงทุกท่านเลยนะคะตอนนี้นะคะก็มีข่าวด่วนข่าวล่ามาแรงข่าวว่าทางแมนยูเนี่ยได้มีการเจรจากับคอนเต้ส่วนตัวแล้วนะคะหลังจากที่เกิดอาการรับไม่ได้กับผลการแพ้คาบ้านศึกแดงเดือดที่เจอกับลิเวอร์พูลไป5-0ค่ะทุกคนโดยข่าวนี้นะคะก็ได้รับการรายงานมาจากซามูเอล ลัคเฮิร์นะคะสายข่าวจากแมนเชสเตอร์อีเวนนิ่งนิวก็รายงานออกมาว่าทางบอร์ดเนี่ยมีการพูดคุยกับคอนเต้เป็นการส่วนตัวแล้วนะแต่ว่าก็เงื่อนไขอะไรพวกนี้ก็อยู่ที่ว่าคอนเต้เรียกร้องมาแล้วทางบอร์ดแมนยูเนี่ยจะสามารถตอบรับได้หรือไม่แต่ว่าตอนนี้นะคะมันยังไม่มีการเรียกประชุมบอร์ดอย่างเป็นทางการนะแต่นะซามูเอล ลัคเฮิร์เนี่ยเขาก็ยังบอกว่ายังไงให้รอติดตามค่ะส่วนทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมาระบุถึงกรณีข่าวของคอนเต้เช่นกันค่ะว่าก็มีการติดต่อไปแล้วเรียบร้อยนะให้รอติดตามอย่างใกล้ชิดและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะขอแวะไปพูดถึงเรื่องเมื่อวานสักนิดหนึ่งนะคะกับการแพ้คาบ้าน 5-0 ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเมื่อวานนี้นะคะมันรับไม่ได้จริงๆและเชื่อว่าแฟนบอลแมนยูทั่วโลกก็รับไม่ได้เช่นกันไม่งั้นเราคงไม่ได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ที่แฟนบอลเดินออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งๆที่ยังเหลือเวลาการแข่งขันกว่าครึ่งชั่วโมงสำหรับเรื่องข้อผิดพลาดของเกมเมื่อคืนนี้เอขอไม่พูดถึงละกันนะคะข้ามไปเลยเพราะว่าหลายๆคนก็คงได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วและแฟนบอลทั่วโลกก็ได้เห็นประจักษ์กับสายตาไปแล้วนะคะทุกคน ทีนี้ถ้าโซชาเนี่ยยังได้คุมทีมอยู่ก็หวังว่าจะแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆเรียกว่ารื้อใหม่หมดเลยละกันถ้าสามารถทำได้นะ หรือถ้าโซชาโดนปลดกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาก็คงจะต้องมาจัดการกับทั้งรูปแบบระบบของทีมการฝึกซ้อมแท็กติกต่างๆรวมไปถึงกระทั่งการแก้เกมข้างสนามซึ่งเชื่อว่าเข้ามาใหม่เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วแน่นอนเพราะคนใหม่ที่จะมาแทนโซชาเนี่ยก็ต้องเป็นกุนซือระดับที่การันตีแชมป์อย่างคนที่พอจะมีบารมีถึงก็2คนที่เป็นข่าวแรงๆกับเราเนี่ยแหละค่ะคอนเต้กับซีดานก็ต้องมาดูกันว่าเราจะได้ใครมาไหมแล้วถ้าได้มาจะมาเมื่อไหร่มาตอนนี้เลยได้ไหมมันทนไม่ไหวแล้วโว้ยโอเคค่ะทุกคนยังไงนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่อง Lady ผีแดงกันเอาไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ Facebook Fanpage Lady ผีแดงกันด้วยเช่นกันสำหรับใครที่อยากยกระดับการเชียร์บอลให้สนุกมากยิ่งขึ้นอย่าลืมแอด Line มานะคะที่ @lady99 จ้าถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ